เมื่อมีจิตย่อมมีจิตตสังขาร เมื่อมีต้นธาตุย่อมมีนามธาตุนั่นเอง ธาตุใสบริสุทธิ์นี้ได้สร้างนามธาตุขึ้นมา แล้วธาตุบริสุทธิ์นี้ใสๆนี้ก็หลงกลืนไปกับนามธาตุนั้น เพื่อจะอาศัยมัน แล้วก็หลงยึดถือว่าโอ้เสียงนี้เรา เสียงนี้เป็นเสียงเรานี่ มโนภาพที่นึกนี่เรานึก อารมณ์นี้นี่เราเราสุขจริงๆ นี่เราทุกข์จริงๆ พอทุกข์มากๆเขาก็อยากออกจากทุกข์ ก็มีเราอยากออกจากทุกข์ พอได้ความสุขก็มีเราไปได้ความสุข พอไปได้ดั่งใจมันก็เกิดความทุกข์ มีเราไปทุกข์อีกแล้ว ปฏิบัติธรรมก็เลยบอกว่าเอาเงินไปซื้อบุญเยอะๆ มันจะได้ไม่ทุกข์ มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวว่าเรากำลังยึดอาการนี้อยู่ เข้าใจไหม ประเด็นคือเรายึดอาการนี้อยู่ มันไม่เกี่ยวกับเงินไปซื้อบุญ <laughs> ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกับการไปเดินไปนั่ง เข้าใจไหม ธรรมะไม่ได้เกี่ยวกับร่างกาย พวกเราจะบอกไปท่องตำรา มันไม่เกี่ยวกับท่องตำราทำไม ไปอ่านตำราแล้วแบกตำรา ต้องไปอ่าน มันไม่เกี่ยวกับอ่าน ประเด็นพระพุทธเจ้าสอนพวกเรานะ พระพุทธเจ้าบอกว่าไง พวกเราเข้าใจไหมว่า ทุกข์ควรกำหนดรู้ พระพุทธเจ้าสอนให้เราได้รู้จักทุกข์ อะไรคือทุกข์ ทุกข์ก็คือสภาวะกระเพื่อมปรุงแต่งก็คือจิตตาสังขาร ก็พระอาจารย์ก็บอกว่า ธรรมชาติของพวกเราจริงๆก็คือจิต แต่ธรรมชาติของจิตมันมีจิตตาสังขารเป็นอาการ เพราะจิตของเรามันไม่รู้ มันอยากเรียนรู้ มันจึงได้สร้างจิตตาสังขารขึ้นมา สรุปแล้วธรรมะเป็นเรื่องจิตกับจิตตสังขารแค่นี้